สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ deck อ่า Spell Damage ชาแมน นะครับ หรือว่าชาแมนพลังความเสียหายเวทนั่นเอง ที่มาเล่นชาแมนในวันนี้นะครับ เพราะว่าเราทำมาครบทุกคลาสนะครับเหลือแต่คลาสชาแมนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ deck นี้นะครับเป็น deck ชาแมนอันเดียวที่รู้สึกว่า work สุดแล้วนะแต่ตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ deck นี้ก็เน้นลงตัวเพิ่มความเสียหายเวท แล้วก็เน้นเวทมนต์โจมตี แล้วก็ใช้อาวุธนะครับ Doom Hammer หรือว่าตัวตำนานอย่างอินาร่าครับในการทำให้ฮีโร่ของเราตีได้สองครั้งนะครับ ตีเข้าไป จนกว่าเขาจะตายนั่นเอง หมดละแค่นี้นะครับ deck นี้ง่ายๆลุยกันเลย มาแล้วครับตาแรกของเราเจอกับอะไรเอ่ย
ราสตคานพบกับเจนพราวดมัวร์
Mage
โดนหาที่เองนะ
โอ้โห combo ค้อน
เจ้าอยู่เบื้องหน้า ราชารัสตคาน
แต่ไม่เอาก็ได้นะครับ ล่าเยอะ รอก่อน เธอแรก ๆ ต้องมีดิ มีของมาเล่นหน่อย ได้เสกแกะ อู้ นี่ดีกว่านะ หรืออันนี้ใน turn สอง
โอ้ มันเขียนว่าระเบิด
ลงสิครับ
น้ำคือชีวิต
ลงสิครับ ฆ่าไหม อ้าว ไม่มี ไม่มีก็แจ่มแมวนะครับ ฆ่าทิ้งเหรอ ไม่จำเป็นละมั้ง
เจ็บหน่อยนะ
ตี อืม ผ่าน
เอาไงดี เอาไงดี
พลังข้าไม่เคยจางหายไป
ว้าว อืม
เจ็บหน่อยนะ
ตีหน้า ต้องฆ่าทับแมงนี้นะ ถ้ามันตายแล้วเดี๋ยวมีเนียนมันจะมีแบบเวทมนต์บวกสองตลอดไม่ได้
ข้ากระหายความรู้เสมอ
อือหือ ยิงห้า ฆ่าตัวนี้ได้
เจ็บหน่อยนะ
ฆ่าไปก่อน เพราะตัวนี้ถ้ามันตายถ้ามันเล่นเวทถ้ามันจะเสกหนอนมาสองตัวลำบากเรามากเลยนะครับ จั่วไปดิ ได้เวทมา ลงเลยไหม
อย่ากลัวพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้า
ลงเลยดีกว่า Fire Heart เอ่อ เสกวิญญาณ หรือว่ายิง นี่ดีกว่า อือหือ เสกบินเนียนขึ้นมาอีกครั้งเหรอ ไม่เอา เอาเวทยิงดีกว่า เตรียมตัวยิงนะครับ เรามีนี่ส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 ิบสอง
เล่นกับไฟ
นี่อีก
ระวังโดนเผา ร้อนอีกหน่อย
อือฮึ โอ้โหได้เพิ่มพลังโจมตีมา ยิงนี่สาม อือฮึ หกกับสี่เป็น สิบพอดี ผ่านมาก่อน ถ้าเราได้ spell damage อีกตัวหนึ่งนะครับ ยิงนี่ได้เลยตายพอดี สี่ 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 อันนี้ห้ากับสี่สี่ ไปกับห้าสิบสามพอดีต้อง spell damage แช่แข็งเงี้ย หน้าจังง่าว โอ้เย ไม่ได้ว่ะโอ
ช่วยพูด้อีกรอบนะ เดี๋ยวข้าจะจดไว้
ยิง เหลือเจ็ดเตรียมตัวตาย
ต้องทุ่มเทศึกษาถึงจะเชี่ยวชาญ
ถ้าไม่มีฮิวยังไงก็ตายนะครับ ตายแล้ว ตายซะ เรียบร้อย ปับปะดะปา ผ่านไปหนึ่งตานะครับตีแรกกันมา
รัสตคานพบกับไมเอ
เจอกับโรก
ไม่มีใครรอดจากโทสะของข้าไปได้
เจ้าอยู่เบื้องหน้าราชารัสตคาร
มาสิครับมามีคงมีค้อนอาวุธพร้อมสับ ผ่าน อือหือ เทิร์นสองเราสามารถลงค้อนได้นะ เทิร์นสองมีสองมานานี่เป็นสามสี่ห้า ลงเถอะ
ตัวข้าคือพายุ
อย่าไปคิดเลยโอเวอร์ไปนะครับ โอเวอร์ไปนิดนึง ธรรมดาดีกว่า
เจ้าไม่ได้เลือกไม้กายสิทธิ์
อูได้ อันนี้มา
ข้าต้องมีมานา
อืม
ด้วยวิญญาณอคุนดา
ข้าต้องมีมานา
ลงไหมลงดีกว่ามั้ง ถ้าไม่ลง turn นี้ turn หน้ามีสามมานา
ช่วยพูดอีกรอบนะ
ต้องให้เขาเลือกนะครับ จะฆ่าตัวไหนนะ อุ๊ย ขวาน เอาเจ็บไปดิ เจ็บไปสิครับ เจ็บไปสิครับ อาวุธก่อนไหม แล้วค่อยลงตัวนี้ มินเนี่ยนดีกว่า เดี๋ยวตายแน่ๆเลย ไม่เป็นไร ตายก็ตาย
พร้อมอัดเต็มที่พร้อมลุย
ด้วยวิญญาณอคุนดา
ตีตีตี มินเนี่ยนดีกว่านะครับ เขาจะได้ต้องมาฆ่าเราด้วย <coughs> ไม่ฆ่าแล้วก็ตีต่อไป จั่ว ตีแมง เอาเสียอาวุธไปแล้ว เสียอาวุธไปแล้ว อ๋อ อาวุธมาใหม่ แล้วยังไงแล้ว โอ้โห ได้โล่ด้วย อย่างนี้เสร็จ เสร็จฉัน เหลือเจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ฉลาด
เรียบร้อย
ข้ายอมแพ้แล้ว
สี่เธอเท่านั้นเองนะครับ โอเค ผ่านไปตาที่สองนะครับ เดี๋ยวต่อกันเลย ตาสุดท้าย
ราสตคานพบกับทิรันดา
please
เอลีนมอบพลังให้ข้า
เจ้าอยู่เบื้องหน้า ราชารัสตคาน
please เหรอ
ตัวข้าคือพายุ
ลง เทิร์นหน้าเราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร ตีหน้าเข้าไป
ด้วยวิญญาณอคุนดา
คอย
ได้โปรด
โว้
ด้วยวิญญาณอคุนดา
ตีหน้าเข้าไป อย่าได้แคร์ ยิงสี่แล้วก็ทำให้เราตีได้ด้วย ไม่จำเป็น
ด้วยวิญญาณอคุนตา
ตีตีดีกว่า ทำอะไรของคุณเนี่ย จัว ลดพลังโจมตีอ่าโอเค ไม่สะทกสะท้านครับ อืม นี่ดีกว่า
ด้วยวิญญาณอคุนตา
ตีตี รอนกเราคลอดนะครับ นกเราคลอดเราจะยิงยิงยิง นะฮะ เสกแมงมา ลงแมงมา ไม่แคร์ครับ หิวแล้วล่ะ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 หิวแล้ว อู้มาเยอะ ตี
ด้วยวิญญาณอคุนตา
ตี อัดเข้าไป เทิร์นนี้เขาจะโดน อีกเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่เทิร์นนี้เทิร์นเนี่ยจะถึงตาเราต่อไปเนี่ย ว้าว อู้หูเวทมา ต้องใช้เลยนะครับเวทนี่ยิงเท่าไหร่หก ตี ตี เตรียมตัวเดสมอเร่ เตรียมตัวเดซมอเร่เหลือสาม บนมือเรามีเพียบครับแต่ว่ามานาเราโดน overload อยู่ ยิงได้ใบเดียวนะครับ
ยังไงดี
ถ้าเขาไม่ฆ่านกเราเนี่ย ยังไงก็แย่ <laughs> ตายเอง ปุ้มตายไป ปั๊บปะดาปั๊บสามตาด้วยความรวดเร็วนะครับ เอาละตานี้แถมดีกว่านะครับสามตาแบบเร็วเหลือเกิน เจอ Warrior
รัสตคานพบกับแกรอช
ชัยชนะคือความตาย เจ้าอยู่เบื้องหน้า ราชารัสตคาร
Warrior โอ้โหได้แต่ละใบมาไม่ค่อยดีเลยครับ มีแต่ใบเคลียร์สนาม
ตัวข้าคือพายุ
ลง ลงแล้วตีตี โอ้โหหาตัววิ่งมาชนเราเลยนะครับ อย่างน้อยก็ขอซัดหน้าก่อนนะ
ด้วยวิญญาณอคุนตา
ซัดหน้าก่อนนะ มาละ
เบลดฟิกไม่รังใครทั้งนั้น
ว้าว
เสร็จแล้ว
โอ้พอดีเลยแลกอันนี้ตายไป แต่ดีแล้วนะครับเราเขาไม่ได้พรามเข้ามาในเด็ก จั่วมาอีกแล้ว
สังขารข้ามันเดินไปเอง
โหลนี่ฆ่าทิ้งไป
อย่ากลัวพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้า
ลงอย่างเดียวครับ ไฟฮาร์ด ได้การ์ดใบเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูมแฮมเมอร์ ดูแฮมเมอร์แล้วตีหน้าได้แล้ว เรายังไม่เสียการ์ด damage ไปกับ minion เขานะครับ
เอาไงดี
เรามาเพราะอยากเล่น เรามาเพราะอยากเล่น
โดน Doom Hammer ซัดหน้า Turn หน้าเรามีสี่ mana
ช่วยพูดอีกรอบนะ เดี๋ยวข้าจะจดไว้
จัดหน้าเข้าไป จัดหน้าเข้าไปแบบหนักๆ ทุกคนอาจจะงง เอ๊ะทำไมการ์ดนี้กลับขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือมันมีนักจดโน้ตคนขยันนะครับ ตัวนี้เมื่อร่ายสองลงมาได้สองสาม เมื่อเราร่ายเวทมนต์นะครับ จะนำเวทมนต์ที่เราร่ายนะกลับขึ้นมือ
ข้าขอท้าเจ้าดวลบักกุระ
ตามสบาย ไม่สนใจหรอกครับ อันนี้ยิงสาม ใช้นี่ก็เป็นตีหกสองทีชนะเลย ตายซะ บุ้ม เรียบร้อย ด้วยความรวดเร็วอีกครั้งในตาที่สี่ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับสี่ตาติดต่อกันเลยด้วยความรวดเร็วนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ